สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูไผ่รวกหวานนะครับ เพชรภูกระดึงนะครับ ที่ผมซื้อมาปลูกเอาไว้นะครับ นี่ก็เป็นประมาณ สักสี่ปีได้แล้วนะครับอ่าสาเหตุที่มันเป็นสี่ปีก็อาจจะเป็นที่กิ่งพันธุ์ที่ผมได้มานั้นมันอาจจะ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า อันนี้นะครับคือ ตัวกิ่งพันธุ์ที่ ผมได้มานะครับ ตัวเล็กๆฝั่งนี้นะครับ ซื้อมาตั้งแต่ตอนที่แพงๆเลยนะครับ ต้นหนึ่งสองร้อยห้าสิบนะครับผม ช่วงที่ดังๆเป็นข่าวกันเลยนะครับ ปลูกอยู่ประมาณสามปีสี่ปีนะครับ ก็ เพิ่งจะมีหน่อแบบ พอขึ้นมานะครับ ปกติแล้วปีหนึ่งก็ออกทีละหน่อทีละหน่อนะครับ ผมซื้อมาสามต้นนะครับ มันรอดอยู่ต้นเดียวนะครับผม ก็ลักษณะกอนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ นะครับ ลำไม่ค่อยมีแขนงนะครับ อ่าค่อนข้างจะ ออก ตรงปลายนะครับแขนง ก็ก็ไม่ค่อย ไอ้รกเท่าไหร่นะครับอืมส่วนลำเนี่ยก็ ถ้าจะใช้ประโยชน์ก็ ลำค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยตรงนะครับ น่าจะใช้ประโยชน์ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม ก็ หน่อนะครับ ปีนี้ นะครับ น่าจะเริ่ม อยู่ตัวเขาแล้วนะครับ ก็เลยแทงหน่อขึ้นมานะครับ มา นี่มีสามหน่อนะครับ ก็คือตรงนี้นี่ นี่นะครับสำหรับปีนี้นี่เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ฤดูแล้งนี่ไม่ไม่แทงเลยนะครับ ผมก็รดน้ำอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มนะครับ เป็น ไอ้ดิน ปลูกใส่ดินร่วนนะครับปนทราย นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะลอง เอาไป ทำอาหารดูนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะ มารีวิวให้ฟังว่ามันกินสดได้ไหม แล้วก็มันมันหวานจริงหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะตัด ออกมานะครับผม อ่ะ ตรงนี้นะครับ ก็คือก้อนนี้นะครับที่ยังรอดอยู่นะเพราะว่าต้นที่ได้มามัน มันเหมือนไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ อืม แล้วก็งอกค่อนข้างช้านะครับ แต่ว่าคิดว่าปีหน้าน่าจะพอมี มาจำหน่ายให้เพื่อนๆได้อยู่นะครับผม อาจจะสักสองสามต้นนะครับ อ่ะโอเค ออกมาแล้วนะครับ อ่าตัวนี้นะครับหน่อไผ่รวกหวานภูกระดึง นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ออกชมพูชมพูอยู่ นะครับ อันนี้ไม่ได้บำรุงดีเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะ ทำการไป ตัดแล้วก็ชิมให้ดูครับ โอเคนะครับ อ่ะโอเคนะครับ นี่ก็เป็นหน่อไผ่รวกหวานที่ผมตัดมานะครับ นี้ผมจะมาลองชิมให้ดูนะครับ โดยผม บั้งไว้สามช่วงนะครับ คือช่วง ต้นช่วงกลางแล้วก็ช่วงปลายๆลำหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูว่ามัน เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เริ่มจากช่วง ปลายๆก่อนนะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับผม เนื้อแน่นนะครับ ตามสไตล์ไผ่รวกนะ เดี๋ยวลองชิมดู
ก็ แน่นนะครับ หวานหน่อยๆนะครับ อืม กินสดได้นะครับ แต่ว่าก็ เป็นคล้ายๆไผ่ลวกนะครับ แต่มัน อืม จะกินสดได้นะครับ มันจะไม่ขม เดี๋ยวไปลอง ช่วงกลางๆดูนะครับ ทีนี้
ตรงนี้นะครับ เป็นช่วงกลางๆลำนะครับ ก็ จับดูนะครับ มัน มันจะนิ่มกว่า ช่วงโคนอยู่นะครับ อืม นิ่มกว่าช่วงโคนอยู่นะ เดี๋ยวเราไปชิมดู
ช่วงกลางนี่ นิ่มกว่านะครับ อืม เหมือนกับ อืม กินต้นมะพร้าวนะครับ แต่ว่า ยังไม่หวานเท่ามะพร้าวนะครับ จืดๆ จืดๆหน่อยนะครับ ไม่หวานมาก ถามว่ากินสดได้ไหม กินได้นะครับ ลองดูละ กินสดได้นะครับ สำหรับพันธุ์นี้ เดี๋ยวไปดูช่วงปลายครับ เป็นไงบ้าง
นี่นะครับ เป็น ช่วงปลายๆนะครับ หั่นก็หนานิดนึง นะครับ เดี๋ยวมาชิมดูว่าเป็นไงบ้าง
อืม อ่อนนะฮะ ใช้ได้เลย กินสดได้นะครับ ไม่มีรสขม อืม ไม่มีรสขมเลยนะครับ ผัดน่าจะได้นะครับ อาจจะ ต้ม สักน้ำหนึ่งเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ผัดเลยนะครับ หรือว่าอาจจะผัดสดก็ได้นะ เพราะว่ามัน มันหวานอยู่นะครับ ถ้าลองชิมดูผัดใส่หมูนี่ น่าจะได้เลย นะครับ ก็เท่าที่ลองชิมดูแล้วกินสดได้นะครับ สำหรับ ไผ่ พันธุ์นี้ กอก็ไม่ค่อยรกนะครับ สำหรับใครที่จะปลูก ปลูกได้นะครับ